สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับข่าวการเมืองกับดิฉันเด็กหญิงกมลธิดาปืนทอง
ดิฉันเด็กหญิงณัฐมนต์ ถาวพันธ์
และดิฉันเด็กหญิงณัฐนิชา คำผุย
เรามาเริ่มประเด็นแรกเลยค่ะ
นายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาแล้ว เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที นายกรัฐมนตรีแถลงประกาศยุบสภาแล้ว เพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ โดยให้ประชาชนตัดสินใจเลือกผู้แทนของตนเองตามวิถีทางประชาธิปไตย และเป็นวิธีที่ยอมรับของนานาประเทศ ซึ่งรัฐบาลรักษาการตามรัฐธรรมนูญจนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ และมีรัฐบาลชุดใหม่ ตามที่รัฐบาลได้เข้ารับหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน โดยมีภารกิจสำคัญในการแก้ไขวิกฤตการณ์ภายในประเทศหลายประการ รัฐบาลก็ได้ดำเนินการอย่างสุดความสามารถและแก้ปัญหาแก้ปัญหาต่างๆ จนลุล่วงไปด้วยดี ในประเด็นด้านความขัดแย้งทางการเมืองนั้นยังคงดำรงอยู่ต่อเนื่อง รัฐบาลจะพยายามที่จะสร้างความเข้าใจ แต่ปรากฏว่ามีผู้คัดค้านจำนวนหนึ่งรวมทั้งสมาชิกพรรคฝ่ายค้านกลับเลือกที่จะใช้วิถีทางการชุมนุมต่อต้านนอกเวทีรัฐสภา ซึ่งรัฐบาลก็ได้ดำเนินการบริหารการชุมนุมอย่างละมุน เพื่อรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพราะรัฐบาลไม่ต้องการให้ประเทศไทยและคนไทยต้องมีการสูญเสียอีก
ประเด็นที่สอง นักศึกษาหลายสถาบันร่วมชุมนุม กลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ต่างทยอยเข้าร่วมประชุมครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อเดินขบวนมุ่งหน้าทำเนียบรัฐบาลเช่นเดียวกัน โดยศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ออกเดินขบวนจากหน้าจากบริเวณหน้าหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ใช้เส้นทางพระราชดำเนินมุ่งหน้าสมทบกลุ่มกกปสที่ทำเนียบรัฐบาล ประกาศเจตนารมณ์สู้เพื่อปฏิรูปของประเทศไทย เช่นเดียวกับกลุ่มศิษย์เก่าและนิสิตจุฬาลงกรณ์ของมหาวิทยาลัย เคลื่อนขบวนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ใช้เส้นทางตรงผ่านแยกปทุมวัน ก่อนตัดก่อนตัดเข้าถนนเพชรบุรี มุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาล
ประเด็นที่สาม ชี้สุเทพคือกบฏ เวลา สิบเก้านาฬิกา พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก รองนายกรัฐมนตรี พร้อมกับนายปลอดประสพสุรัตวดี รองนายกรัฐมนตรี ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับกรณีสถานการณ์การชุมนุมหลังจากช่วงเย็นวันนี้ หลังจากนายสุเทพ เทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส ออกแถลงการณ์โดยพลตำรวจเอกประชาแถลงว่า เรียนพี่น้องประชาชน ประชาชนทราบดีว่าสุเทพเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาในคดีการกระทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง และบุกรุกสถานที่ราชการ ปัจจุบันนายสุเทพเชิญชวนผู้ชุมนุมบุกยึดสถานีโทรทัศน์ โดยใช้กำลังประทุษร้าย การกระทำของนายสุเทพ ถือว่าล้มล้างอำนาจฝ่ายบริหาร หรือให้ฝ่ายบริหารทำงานไม่ได้ เข้าองค์ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ประมวลกฎหมายอาญาคือ เป็นกบฏที่มีโทษคือประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต
เชิญคุณสุทธิดาศรีสมบัติ ผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวการเมืองค่ะ
ค่ะ เริ่มที่คำถามแรกนะคะ
เพราะเหตุใดรัฐบาลจึงยุบสภาคะ
รัฐบาลเห็นว่าภายใต้ระบอบประชาธิปไตย เมื่อถึงจุดความขัดแย้ง อาจนำไปสู่ความแตกแตกแยกคนในชาติ เพราะมีความรุนแรงอาจเกิดความสูญเสียขึ้น
คำถามที่สองค่ะ ในกรณีการเสียชีวิตของนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้เสียชีวิตและบาดเจ็บกี่คนคะ
เสียเสียชีวิตสองราย บาดเจ็บสี่สิบห้าราย
ขอจบการนำเสนอข่าวการเมืองแค่นี้ ขอบคุณค่ะ